ออเดอร์แรกของรอบบ่ายมาอย่างรวดเร็วครับพี่น้อง เปิดกราฟขึ้นมาแล้วเจอเลย น่าจะผ่าน น่าจะผ่านไปด้วยดี ออเดอร์แรกของบ่ายวันพฤหัส น่าจะผ่านไปด้วยดี โอเค ผ่านไปอย่างสวยงามเลย ออเดอร์แรกนะครับ เป็น เทรนขึ้นมา แล้วก็กลับตัวตรงที่ ตรงที่แนวเนี้ย แนว แนวต้านตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมกลับอย่าง เนี่ย ผมเห็นตรงเนี้ยมีมีมีโดจิตรงเนี้ย นะผมตีแนวตรงนี้เลย มาอย่างรวดเร็วเลย เดี๋ยว โอ้ย ผมลบไปก่อน เนี่ย ผมเห็นแนวโดจิตรงเนี้ย มันขึ้นอ่าผมเห็นกราฟขึ้นมาติดตรงแนวเนี้ย ผมเปิดมาผมยังไม่ได้ตีเส้นไว้นะ ผมยังไม่ได้ตีแนวไว้เลย ผมเห็นกราฟมันมาเล่นกับแนวแนวโดจิเล็กๆแดงๆเนี่ยเนี่ยแล้วผมก็เลยมาตีแนวตัวนี้ไว้ แล้วก็ตีแนวโดจินี้ด้วย เนี่ยโดจิสีเทาๆเนี่ย อ่า โอเค แล้วก็เห็นมัน อ่าเป็นอย่างนั้น อ่ะ มันกลับตัวตรงเนี้ย แท่งเนี้ย ผมเห็นแท่งนี้มันกลับตัวลงมา อ่ะแท่งนี้กลับตัวลงมาตรงเนี้ย แล้วผมรอแท่งแดงนี่ยืนยันไง อ่า แท่งแดงนี่ยืนยัน retest ว่ามันมันมันกลับตัวจริงไหม ผมก็เลยมาเข้าตรงเนี้ย แต่ทีนี้เห็นไหมมันมันแค่ย่อ มันกลับตัวพักเฉยๆพักตัว ดีนะผมเข้าแท่งนี้ถูก เนี่ย มันขึ้นไปทะลุไปอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวรอรอรอดูพฤติกรรมมันต่อไป ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ อ่า โอเค ไงผมก็ผ่านไปแรกไปแล้วแหละตอนบ่าย <laughs> โอ้ ขึ้นไปสูงเลยเห็นไหม อ่า ขึ้นพักตัวเฉยผมเข้าถูกแท่ง ถูกแท่งนี้ ทะลุขึ้นไป เดี๋ยวรอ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 ยืนยันอีกเผื่อมันลงมา ถ้ามันลงมา reject แท่งเนี้ยพอนี้ผมเปิด ผมยังเปิดไอ้คู่เงินขึ้นมาคู่เดียวอยู่ <laughs> เพิ่งเปิดกราฟมาไง ยังไม่ถึงกี่นาทีมั้ง อ่า ถ้าลงมาถึงข้างล่าง เอา ถ้ามันลงมาติดนะหรือเปล่า โอ้ ติดแนวข้างบน ติดแนวข้างบน ติดแนวข้างบนเยอะแยะเลย ติดแนวทำลงไป reject ข้างล่างนะได้อยู่ ติดแนวตรงนี้ โอ้ลงมาถ้ามันลงมากล้ามาถึงเส้นเหลืองๆนั่นน่ะ เส้นกริดอ่ะ กล้าลงมาไหมแค่นั้นแหละ นั่นบอกกล้า บอกกล้าอะไรอย่ามาท้า <laughs> โอเค ออเดอร์แรกมาแล้วตอนบ่าย ส่วนมากผมไม่ได้เทรดตอนบ่ายตอนตอนไอ้ไอ้กราฟธรรมดา binary ธรรมดาเนี่ยส่วนมากผมจะเทรดแต่ตอนเช้าเนี่ยตื่นเช้ามาแล้วก็เทรด แล้วก็ไป เพราะช่วงนี้มัน ไปพบลูกค้าไอ้ ช่วงกลางวันผมไปพบลูกค้าบ่อยช่วงนี้ เจ้าคือบลงมาแต่ที่แรกวะ ยังมีมีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่ อ่า แท่งนี้ลงมายืนยันก่อน ว่าในเส้นแนวนี้อยู่บนนั่น เนี่ย แนวนี้อยู่บนนี้ อ่าแท่งนี้ลงมายืนยันลงมาลงมาลงมา ลงมาก่อนลงมาก่อน ลงมาก่อน เดี๋ยวก่อนพี่น้อง ลูกชายสี่ขาผมมากวนอีกแล้วโอ้ย ทำไมไม่นอนอยู่ข้างนอกลูก อุ้ย รอดูว่าจะปิดตรงไหน ขออีกหนึ่งออเดอร์โอเคอ๋อหนึ่งออเดอร์อ่าปิดเออปิดตรงนี้ปิดตรงแนวเนี้ย แต่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้าอยู่ข้างบน ค่อยจะยะจะได้ดี ค่อยจะยะจะได้ดี อ๋อเปิดบนเส้นเหลืองเส้นขีดก็ยังดีเนาะ ค่อยจะ ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ มันเป็นเทรนขึ้น ช่วงนี้เป็นเทรนขึ้นไป แต่เทรน อันนี้มัน sideway อยู่ ทะลุทะลุอ่าไม่เป็นไร ไม่ได้กดต่อเลย โอ้กระโดดสวยเลยอะ เมื่อกี้กระโดดเห็นไหมพี่น้อง ไม่แน่ไม่ใจผมกด record ทันเมื่อก่อนผมปิด record ไอ้ โอ้กระโดดขึ้นมาซะสูงเลยอะ โอ้กระโดดจากเนี่ยปิดนี่กระโดดนี่เลย ผมไม่ได้กดอะ ลงมา reject หรือเปล่าลงมาข้างล่างไหมลงมาไหม ลงมาข้างล่างเลยดิ อ๋อ โอ้กระโดดขึ้นสูงเลยนะจากเนี่ยกระโดดกระดัก จากเนี่ยขึ้นมานี่เลย แล้วก็ขึ้นเลยไง ผมมัวแต่คุยโทรศัพท์ อันนี้ผมนั่นแหละอ๋อโดจิ อันนั้นโดจิ ตีโดจินั่นโดจิ โดจิโดจิ นั่นโดจิ นั่นมันเป็นโดจิ อันนั้นเส้นนั้นเป็นโดจิ อ่า อ๋อนี่แนวอยู่นี่ แรงขายแสลงนะ ไม่ได้ รู้โดจิไป ทะลุแนว ทะลุหรือเปล่า ปิดบน ไปปิดบน ปิดบนแนวหรือเปล่า ไม่กล้าปิดบนหรือเปล่า โอ้แนวที่สวยเลยแข็งแรง จะกล้าปิดบนไหม ลงมาคือเก่า รอมันทะลุดีๆก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป งั้นอ่ะขึ้นไปมันปิดใต้แนวนี้อีกขึ้นไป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 ไส้เขียวเนี่ยขึ้นไปปลายไส้เขียว ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปอีกนะไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีก มีแรงขายอยู่ โอ้ยได้ต่ำแท้ เอา